พระเจ้านิมิทอดพระเนตรนรกและสวรรค์ สามร้อยสิบสาม อานนท์ครั้งนั้นท้าวสักกะจอมเทพทราบอาการของพระเจ้านิมิ ทรงรับเชิญแล้ว จึงอันตรธานจากที่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้านิมิ มาปรากฏในหมู่เทพชั้นดาวดึงส์ เปรียบเหมือนคนที่แข็งแรงเหยียดแขนออกหรือคู่แขนเข้า ลำดับนั้นท้าวสักกะจอมเทพ รับสั่งเรียกมาตลีเทพบุตรผู้รับใช้มา รับสั่งเรียกมาตลีเทพบุตรผู้รับใช้มาตรัสว่า มาเถิดมาตลีเพื่อนรัก ท่านจงจัดรถเทียมด้วยม้าอาชาไนยพันตัว แล้วเข้าไปเฝ้าพระเจ้านิมิ จงทูลอย่างนี้ว่า มหาราช รถเทียมม้าอาชาไนยพันตัวนี้ ท้าวสักกะจอมเทพ ทรงส่งมารับพระองค์ พระองค์พึงเสด็จขึ้นประทับยังทิพยานเถิด อย่าทรงหวั่นพระทัยเลย มาตลีเทพบุตรผู้รับใช้ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว จัดรถเทียมม้าอาชาไนยพันตัว เข้าไปเฝ้าพระเจ้านิมิแล้วทูลว่า มหาราช รถที่เทียมด้วยม้าอาชาไนยพันตัวนี้ ท้าวสักกะจอมเทพส่งมารับพระองค์ เชิญเสด็จขึ้นประทับอย่างทิพยานเถิด อย่าทรงหวั่นพระทัยเลย อันหนึ่ง ทางสำหรับสัตว์ผู้มีบาปกรรม เสวยผลของบาปกรรมทางหนึ่ง ทางสำหรับสัตว์ที่มีกรรมอันงาม เสวยผลของกรรมอันงามทางหนึ่ง ข้าพระองค์จะเชิญเสด็จทางไหนพระเจ้าค่ะ พระเจ้านิมิตตรัสว่ามาตลี จงนำเราไปทั้งสองทางนั้นแล อานนท์มาตลีเทพบุตรผู้รับใช้ นำเสด็จพระเจ้านิมิถึงสภาชื่อสุธรรมา ท้าวสักกะจอมเทพ ทอดพระเนตรเห็นพระเจ้านิมิผู้กำลังเสด็จมาแต่ไกล จึงตรัสว่า มหาราชเชิญเสด็จเข้ามาเถิด ขอรับเสด็จมหาราช เทพทั้งหลายชั้นดาวดึงส์ปรารถนาจะเห็นพระองค์ ประชุมสรรเสริญกันอยู่ในสภาชื่อสุธรรมาว่า ท่านผู้เจริญเป็นลาภของชาววิเทหะหนอ ชาววิเทหะได้ดีแล้วหนอ ที่พระเจ้านิมิเป็นผู้ทรงธรรม เป็นธรรมราชา เป็นมหาราชผู้ตั้งมั่นในธรรม ทรงประพฤติธรรมในพราหมณ์และคหบดี ในชาวนิคมและชาวชนบท และทรงรักษาอุโบสถทุกวันสิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ และวันแปดค่ำแห่งปัก มหาราชเทพทั้งหลายชั้นดาวดึงส์ปรารถนาจะเห็นพระองค์ ขอเชิญพระองค์ทรงอภิรมย์อยู่ในหมู่เทพทั้งหลาย ด้วยเทวานุภาพเถิด พระเจ้านิมิตตรัสว่าอย่าเลย พระองค์ผู้นิรทุกข์ ขอจงนำหม่อมฉันกลับไปยังกรุงมิถิลา ในมนุษยโลกนั้นเถิด หม่อมฉันจะได้ประพฤติธรรมอย่างนั้น ในพราหมณ์และคหบดี ในชาวนิคมและชาวชนบท จะได้รักษาอุโบสถทุกวันสิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ และวันแปดค่ำแห่งปักต่อไป